ครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องดอกดาวเรือง ตายขายบ่ออกกับดอกดาวเรืองดอกเริ่มสิลายครับที่บ่แม่ค้าเขาบ่ซื้อครับ มื้อนี้มีทางออกแล้วครับ ม่วน ดอกใกล้สิลาย หรือลายแล้วครับ ก็เก็บมาครับมาตากแดดไว้ให้มันมังๆครับ เก็บมาตากแดดไว้ให้มันมังๆจักแดดหนึ่งครับสองแดดก็ได้ แล้วก็มาดึงกีบครับ ดึงกีบออกครับ ดึงกีบตากแดดครับดึงกีบดอกดาวเรือง ตากแดดไว้จักสองแดดครับ เทศเป็นดาวเรืองแห้งขายครับ นี่ทางออกวิธีหนึ่งครับสำหรับ ดาวเรืองตายขายบ่ออก มันหล่นตลาดครับ บ่มีคนซื้อ ซื้อก็ซื้อแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยดอกกลางบ่เอาก็มีครับลางเทีย ลางเทียดอกก็ลายครับ ดอกลายแล้ว ก็ ใช้ประโยชน์ได้ครับเอามาดึงกีบครับ ดึงกีบคือเห็นนี่แหละครับนี่ ดึงเอากีบมันครับ แล้วก็มาตากแดดไว้สองแดดครับ ให้มันสิมังๆ มันยังเก็บไว้ได้ดนครับ ตัวนี้ก็ขายได้คือกันครับนี่ เอาไปโปรยในงานต่างๆครับงาน ขึ้นบ้านใหม่งาน นั่นงานนี้ครับพิธีต่างๆนำบ้านเฮาครับ ใส่กีบดาวเรืองโบยโปรยได้คือกันครับ สำหรับไปใส่ในงานในพิธีต่างๆครับ กีบดาวเรืองแห้งครับเอิ้นว่ากีบดาวเรืองแห้ง ตากสองแดดครับมันยังเก็บได้ดน มันจึงเก็บได้ดนครับมันจึงบ่โม่ครับ ครับนี่แหละวิธีออก วิธีหนึ่งครับสำหรับดาวเรืองตายขายบ่ออก กับดาวเรืองดอกลายครับขายบ่ได้ แม่ค้าเขาบ่ซื้อครับ มีวิธีออกแล้วครับเฮ็ดดาวเรืองแห้งขาย เอามาดึงกีบครับ เก็บดอกมา เก็บดอกมาแนวนี้แหละครับ มาตากแดดให้มันสิมังๆครับ ก็สิดึงสดๆโลดก็ได้ สิมังๆแน่มันก็ดึงดีง่ายอยู่ครับแต่ว่าสดๆก็ดึงได้คือกันครับ ดึงเอากีบมันครับ สีหยังก็บ่เกี่ยวครับ ได้เบิดคู่สีครับสำหรับเอามาดึงกีบ เฮ็ดดาวเรืองแห้งขายครับ นี่ครับดอกมัน แล้วก็มาดึงกีบแนวนี้ครับดึงออก แล้วก็ตากแดดไว้คือกันครับ จักสองแดด ที่มังๆแห้งๆแน่แล้วก็เก็บ ใส่ ถุงได้เลยครับเก็บไว้ได้ดนครับ คันตากบ่แห้งมันก็สิโม่ครับมันก็สิ โม่ในถุงครับมันก็สิบ่ บ่ดีปานใดครับ นี่แหละครับตากให้มันแห้ง ตัวนี้ตากให้มันหมังครับหรือถึงสดๆก็ได้ แล้วก็ดึงเอากีบมันครับ ดึงเอากีบมันตากจังซี่แหละครับคือเห็นนี่แหละครับ เฮ็ดเป็นดาวเรืองแห้งครับขายได้ครับ อีกอีกทางเลือกทางหนึ่งครับ สำหรับสวนดาวเรืองอีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เฮามีเฮาก็โพสต์ขายก็ได้ครับ หรือสิไปติดต่อร้านค้าร้านขายดอกไม้ติดต่อ ขายก็ได้ครับสำหรับ ที่ไปขายร้านค้าก็ได้ ร้านขายดอกไม้นะครับ หรือสิโพสต์ขายก็ได้ครับ เขาบ่มี เขาก็บ่ฮู้ว่าเฮามีครับเขาต้องโพสต์ขายให้คนฮู้ครับ นี่อีกทางออกอีกทางหนึ่งครับสำหรับ ดาวเรืองแห้งครับ ใส่ในงานต่างๆครับ ขาดบ่ได้ก็คือกีบดาวเรืองครับ ที่เป็นดาวเรืองแห้งขายพ้นคนก็ใส่กีบดาวเรืองสดก็ได้ครับ แต่ว่า เราต้องเก็บดอก กีบแห้งไว้ถ้าขายดนๆนำครับ เพื่อว่า คนอยากได้ต่อไปก็สิมีครับ ช่วงเรามีดอกลายดอกขายบ่ออกเราก็เก็บตากแห้งไว้ครับ ใส่ ขายยามมันบ่มีครับ กีบดาวเรืองแห้งครับขายอีกทางหนึ่งครับ ตากสองแดดครับมันจังโมโมมันจังแห้ง โพดขายนำก็ได้ครับหรือสิไปขายนำร้านขายดอกไม้ก็ได้ครับติดต่อเอา ครับนี่ครับวิธีเฮ็ดดอกดาวเรืองแห้ง ถ้ารับ ดาวเรืองตายขายบ่ออกกับ ดาวเรืองดอกลายขายบ่ได้แม่ค้าก็บ่ซื้อครับมันหลาย ต้องใช้วิธีนี้ครับ ราคาก็แล้วที่สิคุยกันได้ครับตัวนี้ก็บ่แน่นอนครับ ราคา ดาวเรืองแห้งนี่ ต้องคุยกันอีกกับผู้ซื้อผู้ขายครับ นี่นะครับ ไปแต่ขายดนๆยามบ่มี เฮ็ดเป็นดาวเรืองแห้งขายครับ ทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับดาวเรืองตายขายบ่ออก นี่นะครับบอกพี่บอกน้องไว้ ดึงกีบครับดึงกีบเฮ็ดดอกดาวเรืองแห้ง ขาย ทางเลือกอีกทางหนึ่งครับ สองแดดก็เอาได้ครับเก็บไว้แต่ขายดนๆก็ได้ โพดขายก็ได้ครับเขาหูก็สิมาซื้อเองครับ โพดขายเก็บไปดนๆโพดขาย ผู้เขาหูเขาก็ผู้เขาสิใส่เขาก็หูเขาก็มาซื้อเอาครับ ครับคันเขามี โพดขายเขามีเขาก็อยากได้เขาก็มาซื้อครับพวกไปใช้งานต่างๆครับ โปรยดาวเรืองครับกีบดาวเรือง พิธีต่างๆใส่กีบดาวเรืองเบิดครับคู่มือนี้ เป็นหุ่งเฮืองเรื่องเหลื่อมครับ ชีวิตรุ่งเรืองครับคันได้กีบดาวเรืองไปโปรย เดี๋ยวครับพิธี ดึงกีบดาวเรืองแห้ง ก็จะขาย ทางเลือกอีกทางหนึ่งครับสำหรับดอกดาวเรืองตายขายบ่ออก กับดอกดาวเรืองลายขายบ่ได้แม่ค้าบ่ซื้อ บ่ต้องทิ่มครับเอามาดึงกีบตากแห้ง เก็บไปตะขายครับ บอกพี่บอกน้องครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ